เจ้าสาวของเจ้านาย ตอนอวสาน ขณะเดียวกัน ปานวัฒน์นั่งอยู่ในห้องของเขา ตั้งโทรศัพท์ไว้เปิดแอปไลน์วิดีโอคอลคุยกับมารดา หลังถามไถ่สารทุกสุขดิบแล้ว เขาก็เล่าเรื่องที่ภาวนา โทรมาฟ้องเขาเรื่องชุลพัฒน์เมื่อ2 วันก่อน และจะหย่าพร้อมลาออกจากงาน คุณหญิงเองก็เล่าให้บุตรชายฟังเช่นเดียวกัน ว่าชุลพัฒน์นั้นโทรศัพท์ไปหาเธอ และยังถามอะไรแปลกๆ ด้วยความเอะใจ คุณหญิงจึงโทรไปหาคุณอุ่นเรือน เพื่อสอบถามว่าเด็กๆทั้งสองคนมีเรื่องราวอะไรกันหรือไม่ คุณอุ่นเรือนที่คิดว่าบุตรชายปรับความเข้าใจกับภรรยาแล้วถึงกับร้อนรน จากนั้นก็เล่าเรื่องราวให้คุณหญิงฟัง
พวกเขาสองคนขิงก็ราคาก็แรง ทิฐิสูงกันทั้งคู่ โดยเฉพาะน้องของคุณหมอ แม่รู้ว่าน้องรักงานราชการมาก ไม่อย่างนั้นคงไม่เพียรอ่านหนังสือสอบจนดึกดื่น เรื่องเงินก็ไม่เคยต้องลำบาก ต่อให้ไม่มีเงินสินสอดแม่ก็เลี้ยงได้ทั้งชาติ แต่หนูนาคงจะยังอคติกับแม่อยู่ จึงไม่ยอมรับเงินก้อนนั้น
ไม่ใช่หรอกครับ นาเป็นคนหยิ่งทะนงมาตั้งแต่เด็ก แถมยังเป็นคนขี้เกรงอกเกรงใจ นาเคยบอกกับผมว่าไม่อยากรบกวนบ้านเรา แต่เธอก็เป็นคนกตัญญูจนทำให้เราเผลอบีบบังคับเธอเกินไป
ปานวัฒน์พูดกับมารดาด้วยความอ่อนโยน ไม่ใช่แค่ภาวนา แม้แต่เขาเองที่ตอนแรกไม่เข้าใจ ว่าเหตุใดมารดาจึงเหมือนทั้งรักแต่ก็ผลักไสหญิงสาว เมื่อรู้ถึงความอึดอัดของท่าน ก็ทำให้เขาเห็นถึงความรักที่ท่านมีให้กับเขาและภาวนาอย่างจริงใจ
เห็นรถของคุณชุนจอดอยู่หน้าบ้านของหนูนา ป่านนี้คงปรับความเข้าใจกันได้แล้วกระมัง ตอนที่คุณชุลพัฒน์โทรหาแม่ แม่ก็คิดว่าหนูนาคงบอกกับเขา เรื่องที่แม่ชวนไปหาคุณหมอที่อังกฤษ ที่ไหนได้กลับเป็นการเติมเชื้อไฟ ทำให้คุณชุนเข้าใจลูกผิดไปอีก
ถ้าคุณชุลพัฒน์จะโกรธก็เป็นเรื่องเข้าใจได้ อย่างน้อยก็แสดงว่าในใจของเขามีน้องอยู่ ผมเองก็คงหมดห่วง
ได้ยินเสียงพูดเหงาๆของปานวัฒน์คุณหญิงปานทิพย์ก็น้ำตารื้นขึ้นมา เดาว่าเขาคงจะเหงามากเป็นแน่
แล้วคุณหมอได้รูมเมทคนใหม่ หรือยังล่ะลูก
ยังเลยครับ แต่อยู่คนเดียวก็ดีเหมือนกัน คุณแม่เองก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดี อย่าให้เสียชื่อเจ้าของโรงพยาบาล แต่ดันมาป่วยซะเอง
เมื่อเห็นว่ามารดาเสียงสั่น คุณหมอหนุ่มก็เปลี่ยนมาพูดเย้ามารดา เพื่อไม่ให้ท่านต้องโศกเศร้าเกินไป
แม่แข็งแรงมากไม่ต้องห่วง นี่ก็ตื่นเต้นที่อีกไม่กี่วันก็จะได้เจอคุณหมอแล้วหากหนูนาไม่ไปกับแม่ คุณหมอก็ไม่ต้องห่วงนะ แม่มีเพื่อนอยู่ที่นั่นเยอะแยะ แม่ว่าก็ถึงเวลาแล้วที่คุณหมอจะได้มีครอบครัวเสียที หากหนูนาคลอดลูก แล้วคุณอุ่นเรือนยึดไปเลี้ยงคนเดียวจะทำอย่างไร แม่ไม่เสียเปรียบแย่หรือ
พูดจบแล้วคุณหญิงก็แทบจะกัดลิ้นตัวเอง มัวแต่อยากอุ้มหลานจนลืมความรู้สึกของบุตรชายไปเสียสนิท ทว่าปานวัฒน์กลับหัวเราะเบาๆ
สมัยนี้วิทยาการทางการแพทย์ก้าวหน้ามากแล้ว ถ้าไม่อยากแย่งกัน ก็ให้นามีลูกแฝดให้แต่ละฝ่ายช่วยกันเลี้ยงก็ได้นี่ครับ
ตายจริงแม่ก็ลืมไป แต่ว่ากว่าจะมีหลาน แม่ต้องลุ้นให้คู่นี้เขาเลิกทะเลาะกันให้ได้ก่อน คุณชุนก็ปากหนัก หนูนาก็เด็ดขาดเกินไป แม่ไม่รบกวนแล้ว คุณหมอก็น่าจะต้องอ่านหนังสือ เอาไว้ใกล้วันเดินทางแม่จะโทรหาอีกทีนะลูก
คุณหญิงบอกลาบุตรชาย เมื่อเห็นด้านหลังของเขามีหนังสือเรียนกองอยู่เต็มโต๊ะ
แล้วเจอกันครับ ฝันดีครับคุณหญิง
ปานวัฒน์กดวางสาย จากนั้นก็เดินไปที่หน้าต่าง มองทิวทัศน์ข้างนอกด้วยใจอันสงบ ภาวนายังไม่ได้โทรมาหาเขา แต่เดาว่าน่าจะปรับความเข้าใจกับชุลพัฒน์ได้แล้ว แม้ลึกๆจะยังหวังให้หล่อนมาอยู่กับเขาที่ประเทศอังกฤษ แต่อีกใจกลับบอกตัวเองว่าเขาไม่ควรจะก้าวข้ามเส้นแบ่งที่ถูกขีดไว้แล้ว เมื่อวานจึงได้ให้ข้อคิดหล่อนไปหลายๆอย่าง โชคดีที่ภาวนาเองก็ตกผลึกความรู้สึกของตัวเองได้ หล่อนรู้ว่าควรจะจัดการกับชีวิตตัวเองอย่างไร น้องน้อยของเขากำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ด้วยตัวหล่อนเอง ท้องฟ้าเป็นสีเทาหม่น ขณะนี้มีฝนตกปรอยๆและหิมะโปรยปราย บ้านของเขาอยู่นอกเมืองจึงค่อนข้างเงียบสงบ ท้องถนนไม่มีรถราวิ่งขวักไขว่หากแต่บรรยากาศเงียบเหงาเช่นนี้ กลับไม่ทำให้เขารู้สึกเหงาหงอยแต่อย่างใด เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าตนเองทำถูกต้อง และความถูกต้องนี้กำลังทำให้เขาอบอุ่นในหัวใจ กลับมาที่บ้านหลังน้อย หลังจากแก้ไขความเข้าใจผิดกันทั้งสองฝ่ายแล้ว ภาวนาที่ถูกกักอยู่ในอ้อมกอดของชุลพัฒน์ก็ยังคงยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น เพราะไม่คิดว่าจะถูกเกี้ยวพาราสีจากสามีอย่างกระทันหัน แม้จะเคยถูกเขาจุมพิตอย่างลึกซึ้งมาแล้วแต่เอาเข้าจริงหล่อนไม่เคยถูกเขาจีบมาก่อน จากคนไม่ค่อยชอบหน้าแต่ข้ามขั้นมาแต่งงาน แม้มันจะระทึกใจไม่น้อย แต่หล่อนก็ยังอยากมีโมเมนต์หวานๆเหมือนในซีรีส์เกาหลี ดังนั้น เมื่อเขาขอแสดงความรักออกมาโต้งๆ หล่อนจึงปรับอารมณ์ไม่ทัน เพราะเมื่อคู่เพิ่งทะเลาะกันอยู่หยกๆ แถมตัวเขาเองก็ยังแขนเจ็บใส่เฝือกอยู่ข้างหนึ่ง ดูแล้วเป็นข้อเรียกร้องที่ไม่ค่อยเจียมตัวไปสักหน่อย
คุณหมายถึง จะยกเลิกข้อตกลงการแต่งงานกันในนามกับฉันเหรอคะ
ภาวนาแซงถาม อย่างน้อยหล่อนก็เป็นหญิงไทย จะให้พูดว่า คุณหมายถึง อยากขึ้นเตียงกับฉันเหรอคะ ก็ดูจะโจ่งแจ้งเกินไป ชุลพัฒน์เปลี่ยนเป็นจูงมือหล่อนไปนั่งที่ขอบเตียง ทั้งยังดึงร่างหล่อนลงมานั่งตักเขาด้วย
ผมไม่เคยรับปากว่าจะแต่งงานกับคุณแค่ในนามเลยสักครั้ง คืนวันเข้าหอคุณพูดเองเออเองหมด ข้อตกลงนั้นเมื่อกระทำฝ่ายเดียวย่อมเป็นโมฆะ
พูดไม่พูดเปล่า เขายังก้มลงไปดมศีรษะเธอครั้งหนึ่ง ภาวนาขืนตัวออกแบบเขินๆ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันเพิ่งกลับมาจากทะเล ผมยังมีกลิ่นปลาเค็มอยู่เลย ยังไงขอตัวไปอาบน้ำสระผมก่อนดีกว่านะคะ
คุณไปจัดการธุระตัวเองเถอะ ว่าแต่มีอะไรกินหรือเปล่า ผมหิวมากเลยตอนนี้
ชุลพัฒน์เห็นด้วย เขาเองก็ตากลมนั่งรอหล่อนอยู่ที่ระเบียงหลายชั่วโมง ข้าวปลาก็ยังไม่ได้กิน เขาเดินไปเปิดตู้เย็น ภาวนาเดินไปดันเขาออกไปนั่งรอที่เตียง
คุณรอสัก15 นาทีนะคะ เดี๋ยวฉันต้มข้าวต้มหมูก่อน ฉันเองก็ยังไม่ได้กินอะไรเหมือนกัน
หญิงสาวเดินเข้าครัว ต้มข้าวต้มหมูหนึ่งหม้ออย่างคล่องแคล่ว หากแต่ชุลพัฒน์ไม่ได้นั่งรออย่างที่หล่อนบอก เขาเดินเข้าไปยืนพิงประตู มองหล่อนทำอาหารด้วยหัวใจแช่มชื่น ก่อนหน้านั้นเขาเคยค่อนขอดปานวัฒน์ว่าทำตัวเป็นพระเอกมิวสิกมานั่งรอหล่อนที่บ้าน แต่แล้ววันนี้เขาเองก็ไม่ต่างกัน ทั้งยังอยู่ในสภาพย่ำแย่กว่าอีกด้วย ขอบคุณตัวเองที่มาที่นี่ ขอบคุณหล่อนที่ไม่ได้หนีไปไหน เขาจะไม่ทำอะไรให้หล่อนต้องโมโหอีกแล้ว เขาก้าวเข้าไปยืนซ้อนหลังหล่อน ใช้มือข้างเดียวกอดเอวบางไว้ นี่เป็นกอดครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่เขาอยากกอดหล่อนแบบนี้ตั้งนานแล้ว
หอมจริง อยากกินซะแล้วสิ
ภาวนาได้ยินแล้วก็คอแข็ง นึกไปถึงซีรีส์ที่เคยดู เวลาผู้ชายมาอ้อนขอมีอะไรกับผู้หญิงก็มักจะใช้คำพูดเช่นนี้ ไม่นึกว่าคนอย่างเขาก็พูดเป็นด้วย เอาอย่างไรดี หล่อนก็ชอบให้เขาสัมผัสอยู่หรอก แต่เนื้อตัวมอมแมมอย่างนี้ หากเขารังเกียจขึ้นมากลางคันจะทำอย่างไร หล่อนปลดมือเขาออกอีกครั้ง ก่อนจะตักข้าวต้มใส่ถ้วยให้ตัวเองและเขา เอาไปวางไว้บนโต๊ะกินข้าวตัวเล็ก สองหนุ่มสาวนั่งกินข้าวต้มร้อนๆด้วยกัน แม้พวกเขาจะเคยกินข้าวด้วยกันมาแล้ว แต่มื้อนี้กลับมีบรรยากาศอันน่าตื่นเต้นแฝงอยู่ หลังมื้อค่ำผ่านไปอย่างเรียบง่าย ภาวนาก็จัดการเก็บกวาดทำความสะอาดบ้าน ส่วนชุลพัฒน์ก็ออกไปเดินย่อยที่แปลงกุหลาบ และวางแผนที่จะต่อเติมบ้านหลังน้อยของหล่อน เขาควรจะย้ายมาอยู่ที่นี่อย่างถาวร สร้างครอบครัวเล็กๆด้วยกัน อีก3 ปีข้างหน้าค่อยมีลูก ตอนนี้ขอใช้เวลาสวีทหวานกันสองคนก่อน หลังจากนั้นเขาก็กลับขึ้นมาบนบ้าน ภาวนานั้นอาบน้ำสระผมและเปิดพัดลมเป่าผมจนแห้งแล้ว เสื้อที่เขาสวมเป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้น ภาวนาแกะกระดุมเสื้อเขาแล้วใจเต้นตึกตัก เมื่อเห็นกล้ามท้องเป็นลอนแข็งแรงอยู่ตรงหน้า เขาเป็นคนตัวสูง แต่ไม่ได้ตัวหนาแบบฝรั่ง กลับดูสมส่วนไปหมดเหมือนนายแบบคนหนึ่ง เมื่อค่อยๆดึงเสื้อออกจากตัวเขาได้แล้ว ภาวนาก็จัดการปลดเข็มขัดให้เขา จากนั้นก็แกะกระดุมกางเกง
เดี๋ยวก่อน อันนี้ผมใช้มือข้างเดียวได้
ชายหนุ่มรีบตะครุบมือน้อยไว้ก่อนที่หล่อนจะเปลื้องผ้าเขาหมดตัว
คือว่าฉันไม่ได้จะทำอะไรคุณนะคะ ฉันแค่คิดว่าคุณไม่สะดวก
หญิงสาวหน้าแดงเป็นตำลึงสุกสาบานได้ว่าหล่อนไม่ได้คิดเกินเลยจริงๆ
ไม่เป็นไร ผมยังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ คุณขึ้นไปนอนเถอะ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะปิดไฟเอง
เขาพูดพลางหัวเราะหึ่ๆก่อนจะหยิบผ้าเช็ดตัวแล้วเดินเข้าห้องน้ำผ่านไป2 นาทีจึงค่อยได้ยินเสียงฝักบัวภาวนากระโดดขึ้นไปบนเตียงโชคดีที่อากาศหนาวหล่อนจึงดึงผ้าห่มมาคลุมโปงหัวใจเต้นเร็วจนแทบจะกระเด็นออกมาข้างนอกหล่อนยังไม่เคยมาก่อนครั้งแรกกับคนแขนหักหล่อนควรจะทำอย่างไรดีไม่นานก็มีเสียงเปิดปิดประตูห้องน้ำเสียงค้นกระเป๋ากุกกักไม่ได้ยินเสียงเขาเรียกให้ไปช่วยสวมเสื้อเดาว่าเขาคงจะสวมแต่กางเกงกระมังนี่ออกจะเตรียมพร้อมเกินไปหน่อยแล้วไฟของบ้านหลังน้อยดับลงจากนั้นก็เป็นไฟหัวเตียงที่หล่อนเปิดทิ้งไว้เตียงเล็กอ่อนยวบลงภาวนาที่นอนเบียดผนังรีบมุดออกมานอกผ้าห่มเมื่อรู้สึกได้ว่ามีคนเอนตัวลงมานอนข้างๆทำไมไม่มีความเคลื่อนไหวล่ะหญิงสาวแอบสงสัยแต่เพราะเตียงเล็กและแค่ทั้งยังนอนเบียดกันอยู่อย่างนี้หล่อนจึงไม่กล้าขยับตัวแรงมากนัก
คุณนอนไม่หลับหรือ
เสียงชุลพัฒน์งึมงำอยู่ข้างหูภาวนาหน้าร้อนฉ่า
คุณหลับแล้วหรือคะ
ยังไม่หลับ ผมมีความสุขจนหลับไม่ลง
ได้ยินน้ำเสียงที่ปกติมักจะวางอำนาจของเขาตอนนี้พูดอยู่ข้างหูหล่อนอย่างอ่อนหวานภาวนาก็รู้สึกเหมือนตัวกำลังจะลอยได้
ผมรอให้คุณแสดงความรักกับผมอยู่นะ
แสดงความรัก ฉันยังไม่เคยมาก่อน อีกอย่างแขนคุณก็เจ็บ ฉันอาจจะทำให้คุณพิการจริงๆก็ได้
ภาวนาพูดตะกุกตะกักชุลพัฒน์หลุดหัวเราะเสียงดังหญิงสาวลุกขึ้นนั่งพลางทุบที่ท้องของเขาเบาๆ
เบาๆสิคุณ เดี๋ยวผมก็ได้พิการจริงๆหรอก การแสดงความรักที่ว่า ผมหมายถึงให้เราอยู่ร่วมกันแบบนี้ กินข้าวด้วยกันทำอะไรด้วยกัน เป็นครอบครัวจริงๆ แล้วก็ก่อนนอนได้จูบกันนิดหน่อยก็พอแล้ว
แค่นี้เหรอคะ ฉันนึกว่า
หญิงสาวยังพูดไม่จบชุลพัฒน์ก็ขยับตัวลุกขึ้นนั่งแสงไฟสลัวที่ส่องผ่านหน้าต่างทำให้มองเห็นกันรำไรเขาเอื้อมมือไปจับแก้มหล่อน
ผมรู้ว่าเรายังต้องเรียนรู้กันอีกสักนิด และตอนนี้ผมก็ยังเป็นคนพิการอย่างที่คุณว่า ผมอยากให้ครั้งแรกของคุณเป็นความทรงจำที่ดี ดังนั้นคุณก็ไม่ต้องเกรงไป แต่ว่าผมก็ไม่ได้อยากนอนเฉยๆหรอกนะ ขอเพียงได้กอดจูบลูบคลำคุณบ้างให้พอชื่นใจ หวังว่าคุณจะอนุญาต
ได้ยินเขาพูดเช่นนี้ภาวนาก็ค่อยหายใจสะดวกหล่อนพยักหน้าเป็นการอนุญาตก่อนจะเป็นฝ่ายยื่นหน้าเข้าไปจุมพิตเขาก่อนคืนนั้นทั้งคืนแม้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากไปกว่าการกอดจูบลูบคลำแต่กว่าพวกเขาจะได้นอนจริงๆก็เกือบจะย่างเข้าสู่เช้าวันใหม่ หลังปีใหม่ภาวนาก้าวลงจากรถคันหรูฝั่งคนขับเมื่อนำรถเข้ามาจอดบนลานจอดก่อนจะเดินอ้อมมาเปิดประตูหลังแล้วโค้งตัวทำความเคารพชายหนุ่มที่ก้าวลงมาจากรถวันนี้เขาสวมชุดสูทสีกรมท่าผมดกดำใส่น้ำมันดูเนียบตั้งแต่หัวจรดเท้า
เชิญค่ะ เจ้านาย
เมื่อเขาออกมาแล้วหล่อนก็ปิดประตูรถก่อนจะเดินไปเปิดท้ายดึงถุงกระดาษหูหิ้วขนาดใหญ่ออกมาหยุดยืนอยู่ข้างชายหนุ่มของขวัญจับฉลากในถุงกระดาษนี้พวกเธอให้คมสันขับรถพาไปห้างสรรพสินค้าในช่วงวันปีใหม่ซึ่งชุลพัฒน์ต้องโทรไปยกเลิกนัดกับพิมลพัฒน์ใช้เวลาทั้งหมดในช่วงวันหยุดที่อยุธยาซึ่งแทบจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เลยเพราะคุณอุ่นเรือนนั้นเล่นจองตัวลูกสะใภ้ทั้งกลางวันกลางคืนอ้างว่าลูกชายเป็นคนพิการควรจะนอนอยู่บ้านเฉยๆและให้คมสันไปสอนขับรถให้หล่อนจนตอนนี้สามารถพารถคันหรูคลานกลับมาถึงกรุงเทพได้สำเร็จก่อนกลับมาคุณอุ่นเรือนยังกำชับด้วยว่าจะตามมาเพื่อซื้อรถยนต์ให้หล่อนคันหนึ่งเป็นการรับขวัญลูกสะใภ้แต่ชุลพัฒน์นั้นโบกมือห้ามเด็ดขาดไม่ยอมให้ภาวนามีรถเป็นของตัวเอง
อย่าซื้อเชียวนะครับคุณแม่ ขืนซื้อให้ยายนี่ได้ขับไปเที่ยวผับไม่ยอมกลับบ้าน
จำได้ว่าเขาบอกมารดาไปแบบนั้นแต่เมื่อมาอยู่กัน2 ต่อ 2เขาก็พูดอีกแบบหนึ่ง
มีคันเดียวก็พอแล้ว ผมจะได้ขับรถให้คุณนั่งเป็นคุณนายไง
หญิงสาวนึกขำเพราะตอนนี้คนที่ต้องเป็นสารถีกลับกลายเป็นคนขับรถมือใหม่ที่ยังไม่มีใบขับขี่เอาไว้จะยืมรถญี่ปุ่นของอาทิตย์ไปสอบพรุ่งนี้ขืนใช้รถคันโตของชุลพัฒน์หล่อนต้องได้ไปสอบอีกรอบแน่ ภาวนายัดของทั้งหมดไว้รวมกันเพื่อความสะดวกก่อนจะรับเอาปิ่นโตจากเขามาถือไว้เต็มสองมือหล่อนหันมาห่อปิ่นโตเหมือนเดิมคราวนี้ทำเผื่อเขาด้วยจะได้ไม่ต้องไปต่อคิวที่โรงอาหารซึ่งเขาก็เต็มอกเต็มใจช่วยยืนดูให้กำลังใจตั้งแต่เช้าไม่หยิบจับอะไรสักอย่างหล่อนให้อภัยเพราะเห็นว่าแขนยังเข้าเฝือกอยู่หายเมื่อไหร่จะใช้ตัดหญ้าซะให้เข็ด
เดี๋ยวก่อน
เขาร้องสั่งเมื่อหญิงสาวเดินหิ้วของนำหน้าไป
อะไรอีกคะเจ้านาย
หล่อนถามตาขุ่นนึกเคืองคนตัวโตที่บังอาจใช้แรงงานคนตัวเล็กเขาเดินมาหยุดตรงหน้าบันไดขึ้นลิฟต์ขวางทางไม่ให้หญิงสาวกดปุ่มลูกศรขึ้น
อย่าทำตาหวานอีกนะ เดี๋ยวจะเจอแบบนี้
เขาตอบ ก่อนจะก้มลงจุ๊บที่ริมฝีปากแดงเรื่อโดยที่หล่อนไม่ทันตั้งตัว สองหนุ่มสาวยิ้มให้แก่กัน ก่อนจะก้าวเข้าไปในลิฟต์ เขาดึงหล่อนเข้ามากอด สูดดมความหอมจากแก้มนวลครั้งแล้วครั้งเล่าไม่รู้เบื่อ เมื่อมาถึงชั้นสำนักงาน เขาก็ดึงปิ่นโตออกจากมือหล่อนมาถือไว้เอง ก่อนจะก้าวออกจากประตูลิฟต์ โดยไม่มองคนตัวเล็กที่ถือของเต็มมือ ภาวนาย่นจมูก นึกว่าเขาจะมีน้ำใจช่วย แล้วหล่อนก็ยิ้มออก เมื่อเขายื่นมือออกมาข้างหน้า ทำท่าราวกับเจ้าชายกำลังขอมือเจ้าหญิง
เชิญครับ มีท่านผู้อำนวยการ
เขาพูดล้อเลียน ก่อนจะกุมมือหญิงสาวที่บรรจงวางบนมือเขาอย่างแผ่วเบา เกี่ยวก้อยกันเดินเข้าประตู หันมายิ้มให้กันอีกครั้งอย่างมีความสุข เพราะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เมื่อก้าวเข้าไปยังที่ทำงาน พวกเขาจะต้องเจอสายตาล้อเลียน และเสียงโห่ร้องยินดีของคนทั้งสำนักงานอย่างแน่นอน
ขอบคุณที่ติดตามนิยายเรื่องนี้ เตรียมพบกับนิยายเสียงเรื่องใหม่ ในคลิปหน้า เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ